เลิกกันเพราะครอบครัวของแฟนปิดกั้นนะครับควรทำอย่างไรดีครับนะครูจะบอกวันนี้ ตั้งแต่เราเป็นที่ปรึกษาหรือเป็น consult มา เลิกกันเพราะครอบครัวปิดกั้น ไม่เคยมีอยู่จริงครับไอ้ที่มีอยู่จริงคืออะไร แม้แม้ว่าครอบครัวอาจจะบอกว่าเนี่ยฉันปิดกั้นฉันไม่อยากให้คุณคบกันแต่ถ้าเขายืนยันยืนกรานที่จะคบกับคุณไม่มีใครทำอะไรเขาได้ครอบครัวมันปิดกั้นหรือเราสองคนรักกันไม่มากพอ มันมีอยู่แค่นี้มันมันไม่มีเรื่องอื่นมาปนนะครับพ่อของเขาแม่เขาแม่ของเขาแม่เขาต่างๆพวกนี้ถ้าเขาจะดันทุรังสักอย่างสักอย่างเนี่ยไม่มีใคร มาห้ามเขาได้ มันมีอยู่แค่นี้ครับเรื่อง ไม่มีเรื่องอื่นปนมีอยู่แค่นี้ คำถามคือนี้คุณต้องมองย้อนกลับไปว่าเขารักคุณมากพอหรือเปล่าหรือเรารักกันมากพอหรือเปล่า นะครับ ลูกเนี่ยสมมติลูกเนี่ยนะเกิดมานะครับ ตอนเด็กๆเนี่ยเราเลี้ยงได้ครับ แต่พอโตพอพอไป พอเขาโตขึ้นไป เลี้ยงได้แต่ตัว ไม่สามารถบังคับได้ เหมือนเราอะนะครับกว่าจะโตขึ้นมาแม่บอกว่าอย่าไปเที่ยวนะลูกไปครับอย่าไปน้ำตกนะลูกไปครับอย่าไปงานนะลูกไปครับอย่าไปกับเพื่อนนะลูกไปครับ เพราะอะไร ก็ถ้าเราจะไปสักอย่าง ก็ไม่มีใครห้ามได้อะ คนนี้อย่าเอานะลูกก็เอามีหลายคนนะอยู่ในที่นี้นะครับ พ่อแม่ผู้ปกครองก็ห้าม อย่าคนนี้นะไม่โอเคนะลูกก็เอาอะนะครับ แต่คนที่บอกว่าเนี่ย พ่อแม่ผู้หลักผู้ใหญ่กีดกันต่างๆเนี่ย เขาอาจจะกีดกัน แต่เขาไม่สามารถบังคับได้เลย ถ้าแฟนของคุณ เลือกที่จะคบคุณต่อ วันนี้ดูเหมือนกับว่า แฟนของคุณเลือกที่จะให้คุณทุกข์อยู่ฝ่ายเดียวหรือเปล่าอันนี้ครูพยายามตั้งคำถามนะครับ อืม